สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุ่มหมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แน่นอนเป็นอันแน่แท้นะคะ นั่นก็คือพี่โสพล สุภมังมีแห่ง BC Rabbit สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าพร้อมกับโควิดสายพันธุ์ใหม่
ตกลงมัน pronounce ว่าอะไรนะ Omicron ฮะ
โอมิครอน โอไมครอน โอมิครอน สักอย่างนะแต่ว่าก็ตอนนี้เริ่มคลายความกังวลกันแล้วเนาะหลังจากวุ่นวายวุ่นวายกันสัก2-3 วันปะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้น
คือในสัปดาห์นี้ถ้าพูดถึงในเชิงเศรษฐกิจนะ มันเป็นอะไรที่แบบยังใช้ได้อยู่เสมอนะ คือว่าถ้าใครมีเงินสดอยู่ในมือนี่สบายนะคะ เพราะว่าในรอบแบบว่าสัปดาห์นี้ถ้าเป็นหุ้นก็คือตกแบบมีช่วงตกมโหฬารบานตะไทอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเราซื้อเก็บไว้ก็อ่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเอาละกันในสัปดาห์นี้มันโอ้โหมันมีหลายอย่างนะพี่เนาะมีบิตคัพแต่เราไม่พูดถึงแต่นึกถึงสิ่งที่ดร.นิเวศเหมวชิรวรากรเขียนนะคะสำหรับใครที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยจะต้องรู้จักดร.นิเวศใช่ไหมที่เขียนตีแตกนะคะมีดร.
อืม เออ ครับ
นิเวศก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยเพราะว่าตั้งแต่ปี 2007 2008 โซนเนี่ย 2009 เป็นต้นมาเนี่ยค่ะถ้าลองสังเกตเนี่ยเรื่องของบับเบิลเรื่องของตลาดแบบว่าตลาดหุ้นแบบยวบลงไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วง period แบบ 10-12 ปี ถ้าทุกคนจำได้ก็อ่ะ .com นะคะบับเบิลทีนึงแล้วก็เป็นช่วง .com boom เนาะ1999 2000 นะแล้วก็มา 2008 นะคะก่อนหน้านั้นก็มี 1987 คือมีมาเรื่อยๆอ่ะต้องใช้คำนี้ใช่ไหมคะที่จะแบบมีลักษณะของว่าตลาดหุ้นเนี่ยดิฟแบบแรงๆทีนี้ประเด็นก็คือว่าตั้งแต่หลัง
อืม
2009 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะคือช่วงที่มันเริ่มฟื้นเนี่ยตลาดมันพุ่งขึ้นมาสูงมากนะเราต้องดร.นิเวศก็แน่นอนนะท่านเป็นแบบนะหนุ่มจบวิศวะท่านเก่งคณิตศาสตร์ท่านก็เอาตัวเลขมาให้ดูเลยว่าเฮ้ยคือมันขึ้นจริงๆคือหมายความว่าถ้าใครลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยแบบอยู่ก็คือกำไรทบไปทบไปเนี่ยไม่รู้จะกำไรยังไงนะคะแต่ว่ามันหลายอย่างคือมันไม่ make sense ไงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มันมีทั้งเรื่องปัญหาเงินเฟ้อนะดร.
อืม
นิเวศก็มีความสงสัยนะเรื่องท่านลงทุนมานานว่าหรือว่ามันจะกลายเป็นคนจะไม่รู้จนกว่ามันจะลงไปอย่างยาวนานซึมเป็นตลาดแบร์ว่าเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นรอบใหม่นะแต่ว่าทีเนี้ยปัจจัยที่มันทำให้โลกเปลี่ยนไปก็คือว่าสมัยก่อนน่ะถ้าเกิดหุ้นไปไม่ค่อยได้ดีคนก็จะไปเล่นทองคำ
ทองอืม
อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ารอบนี้กลายว่าคนก็ไปลงทุนในคริปโตนะคะซึ่งวันนี้ก็ฟังคุณอาร์มสตรองแห่ง Coinbase นะคะพูดในรายการพอดแคสต์นะคะ How You Built This นะคะของ Guy Ross ซึ่งก็เหมือนฟังตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะคือคนนี้เป็นคนที่คุณอาร์มสตรองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมาตั้งแต่แรกเชื่อมั่นใน Bitcoin เป็นคนที่อ่าน white paper แล้วก็ไปพูดกับเพื่อนๆนะคะไปคืออยู่ในวงการเนี้ยแล้วเขาก็อธิบายถึงความเชื่อของเขาว่าแบบทำไมเขาถึงรู้สึกว่ามันแต่เขาบอกว่าณช่วงที่มัน เขาเริ่มเชื่อเนี่ยแต่ต้องเข้าใจอย่างว่าคนที่เกิดอเมริกาจะมีทางยังไงที่คนเหล่านี้จะหันมา trust Bitcoin มากกว่า US dollar ต้องเข้าใจนะว่าเราเกิดในประเทศอย่างอเมริกานะฮะประเทศที่การเงินมันแข็งแกร่งอะแล้วทุกคนทั่วโลกมันแบบ
อืม
trust US dollar แต่ก็ไม่น่าเชื่อไงว่าถ้ารอบนี้คือต้อง calculate คือคำนวณประเด็นนี้เข้าไปด้วยว่าถ้าตลาดดิบอีกรอบเราก็เชื่อว่าคนก็จะสวนมาทางคริปโตเคอเรนซีทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอาจริงๆนะพี่โลกอนาคตมันจะเป็นยังไง
พูดถึงคริปโตเคอเรนซีน่าสนใจนะ เพราะว่าตอนนี้ครับ คือขนาดน้องๆพนักงานของผมอะเป็น messenger อย่างเงี้ยยังสนใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีอะคิดดู เราจะบอกว่ามันไม่ mass ไม่ได้นะ คนหาวิธีลงทุนคริปโตเคอเรนซีนี้เพียบเลยนะทุกวัน เพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้โอกาสและความรู้เหล่านี้ผ่านตกไปเรื่อยๆเนาะ คือถ้าใครก็ตามมีโอกาสได้เรียนรู้หรือว่าได้อ่านหนังสือหรือว่าได้ฟังพอดแคสต์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าสงสัยผมว่าควรจะหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ถ้าสนใจก็ควรจะลงทุนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ควรหาข้อมูลเพิ่ม แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณอยู่ในจังหวะที่มีโอกาสในการลงทุนในช่วงเริ่มต้นของมัน อันนี้ผมก็ยังถือว่าคริปโตเคอเรนซีอาจจะยังไม่ได้ไปไกลมากนะ ถ้าสมมติเราไม่นับบิตคอยน์หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ยังมีโอกาสที่แบบเหรียญอื่นๆที่แบบมีโอกาสที่จะเติบโตได้จากจุดนี้ไปอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะลงทุนก็ยังต้องแบบแน่นอนหาข้อมูลแล้วว่าควรลงยังไงหรือว่าอะไรมีความเชื่อถืออะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็เห็นบางตัวอย่างเนาะ อย่างแบบ Squid Coin อะไรเงี้ยที่มันพูรักไปเลย อันนี้ก็คือแบบมันก็ทำให้คนกลัวได้นะ แต่ว่าแน่นอนเนาะมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามมีโอกาสเกิดขึ้นเนาะ บางทีแบบบางบริษัทขายหุ้นทิ้งหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ถูกปะ มันก็แบบติดดอยกันไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ก็ถือว่าฮอตมากอย่างที่น้องมีว่า ต่อไปก็อาจจะเป็นแบบ alternative เนาะสำหรับการลงทุน
คือเอาตรงๆจริงนะพี่ปัจจัยที่ต้องมาคำนวณเมื่อเทียบกับ bubble และ crash ล่าสุดอ่ะมันมีหลาย factor เข้ามาเยอะมากเลยภายในรอบ10กว่าปีเนี่ยคือ 2008 เนี่ยยังเป็นจุดที่โอเค 2004 Facebook เริ่มต้นขึ้นเนาะเริ่มกำเนิดขึ้น 2008 เป็นจุดที่คนไทยเริ่มแห่มาเล่น Facebook กันหมายถึงว่านี่คือไม่ได้ช้าด้วยนะคือเป็นกลุ่มแรกๆที่แบบเริ่มเข้ามาจาก High Five อีกทีหนึ่งแล้วก็มาเล่น Facebook แต่ว่ารอบนี้ทุกอย่างมันเร็วไง <laughs> วันว่ามี Facebook วันว่ามีข่าวจะเห็นว่าคนเนี่ยเข้ามาเล่นในตลาดคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้เห็นเขาประมาณการว่าประมาณสัก300ล้านคนได้นะคะก็ถือว่ามันยังเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะขยายไปได้อีก
ได้อีกเยอะใช่ครับ
ได้อีกนะคะแต่ว่ามันจะพูดไม่ได้แล้วนะว่ามันไม่ mass นะเพราะมัน mass จริงๆนะคะ
ใช่ครับ มันเริ่มแมสละเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ซื้อหรือว่าแนะนำให้ไม่ซื้อนะ อันนี้คือแบบให้หาข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ว่าวันนี้เราก็ครบเรื่องแล้วนะเรื่องคริปโตแต่ว่าวันนี้พี่โสพลจะพูดถึงเรื่องของการก๊อปใช่ไหมคนเราได้ดีเพราะการก๊อป
เราจะเรียกว่า copy ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Samwer Brothers นะครับผมก็มีคนเรียกเขาว่า Clone Kings ก็คือแบบเจ้าพ่อแห่งการก๊อปเนี่ยแหละ เจ้าพ่อแห่งการแบบ cloning ก็
<chuckles>
ก๊อปจนรวยอ่ะก๊อปจนแบบเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับก็เอางี้ดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ชื่อว่า The Samwer Brothers นี่ว่าสามพี่น้องเจ้าของธุรกิจพันล้านที่มาจากการก๊อปปี้คนอื่นอย่างเงี้ยครับผมสำหรับโลกเทคโนโลยีเนี่ยน้องหมีเนาะเรามักจะให้ความสำคัญประเด็นอย่างพวกแบบนวัตกรรมอะไรเงี้ยอย่างแบบการสร้างหลอดไฟ การแบบสร้างรถยนต์คอมพิวเตอร์ส่วนตัวแล็ปท็อปหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราให้ความสนใจกับบุคคลเหล่านี้แบบเป็น first mover เนาะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบคนที่เป็น first mover เนี่ยเป็นคนที่แบบ disrupt แล้วก็เป็นคนที่เจ๋งมากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอย่างแบบ Steve Jobs สร้าง iPhone ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความสามารถแต่ความเป็นจริงแล้วครับการเป็นคนแรกในการที่จะนำชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จมาจากการเป็นคนเป็น first mover เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมันเหมือนคนที่แบบไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสินค้าตัวเนี้ยแต่ว่าคุณเชื่อว่ามันจะ work อะแล้วก็คุณก็ทำแล้วอย่างที่เรารู้เนาะก็ประมาณ 90% ของคนที่แบบทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะ fail ใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยการที่เป็น first mover แล้วก็สำเร็จได้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วทำยังไงเราถึงจะแบบไม่จำเป็นที่ต้องเป็น first mover ได้ไหมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนแรกของตลาดได้ไหมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ที่จริงมันทำได้นะก็สามพี่น้องคนนี้ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็น first mover ก็สามารถที่จะสำเร็จได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนก็คือว่าสามพี่น้องคนนี้เกิดและโตในเยอรมันถ้าเราดูธุรกิจที่เขาทำอยู่ณเวลานี้นะอย่างพวกแบบ Foodpanda หรือว่า Lazada นี่ก็มาจากเขาเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไล่เรียงมาเรื่อยๆเนาะคือแบบมันเริ่มต้นมาจากสามพี่น้องคนนี้แหละแซมเวอร์ชาวเยอรมันเนี่ยชื่ออเล็กซานเดอร์นะโอลิเวอร์แล้วก็มาร์คสามคนนะครับ ก็ถือว่าเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะมีอยู่มีกินแหละคือพ่อของเขาเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเนาะในเมืองโคโลนก็เป็นทนายความของอดีตประธานาธิบดีเยอรมันด้วยส่วนแม่ก็ทำงานด้านกฎหมายเหมือนกันก็คือทั้ง3คนเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะอเล็กซานเดอร์น้องคนเล็กนะครับจบบริหารธุรกิจจาก Harvard School of Business เนาะน้องคนกลางโอลิเวอร์จบธุรกิจเหมือนกันจากมหาวิทยาลัยใน เยอรมันส่วนพี่คนโตจบปริญญาโทด้านกฎหมายจาก University of Cologne ทั้ง3คนเนี่ยชอบเทคโนโลยีมากเลยแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในปี 1998 ช่วงนั้นเนี่ยเราเห็นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตกำลังมาใช่ไหม Amazon Netflix หรือว่าอะไรเงี้ยครับกำลังเติบโตก็มีสามพี่น้องเนี่ยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกพอดีก็คือแบบทั้ง3คนเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจก็เขียนหนังสือด้วยนะเขียนหนังสือเรื่อง America Most Successful Startups อะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้ก็ยังมีขายใน
อืม
Amazon อยู่ก็คือแบบเป็นเพื่อนทั้ง3คนเนี่ยสนใจเรื่องเหล่านี้แล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่ได้เริ่มนะแต่ก็เห็นธุรกิจอันหนึ่งชื่อว่า eBay คนเริ่มซื้อขายของกันบนเว็บไซต์ eBay มากขึ้นอะไรเงี้ยสมัยนั้นผมก็ซื้อนะผมก็เห็นคนที่แบบซื้อของออนไลน์กันเยอะส่วน eBay เนี่ยก็เป็นที่แรกๆเป็นเว็บไซต์แรกๆที่มีการประมูลของกันเนาะที่แบบว่าให้คนมาเริ่มแบบ bid ราคาเอาของมาวางแล้วก็มาเริ่ม bid ราคากันอะไรเงี้ยก็ทั้งสามพี่น้องก็สนใจเรื่องคอนเซ็ปต์การประมูลเว็บไซต์ประมูลของเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากสร้างมันขึ้นมาในเยอรมันก็เลยช่วงนั้นกลับบ้านที่เยอรมันพอดีแล้วก็มีความคิดขึ้นมาในหัวเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราติดต่อ eBay แล้วกันติดต่อ eBay ว่าเราขอเป็นคนที่แบบเอาเหมือนใครเอาแฟรนไชส์มาเปิดอะที่เยอรมันอะไรเงี้ยพอส่งอีเมลไปถามนู่นนั่นนี่ใช่ไหม eBay ไม่ตอบเขาก็เลยร่วมมือกันสร้างเว็บไซต์ประมูลของตัวเองขึ้นมา ในเวอร์ชันเยอรมัน ชื่อว่า Alando ก็คือแบบถอดแบบมาจาก
อืม
eBay เลย คือไอเดียเกิดขึ้นคริสต์มาสใช่ปะเปิดตัววันที่ 1 มีนาประมาณ 3 เดือน 2 เดือนกว่า 2 เดือนกว่า ก็คือ 1 มีนา 1999 ก็เปิดตัวเลย 2 เดือนกว่าผ่านไปเปิดตัวเสร็จปุ๊บใช่ไหมวันที่ 17 พฤษภา Goldman Sachs วาณิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาติดต่อมาบอกว่า eBay สนใจในตัว Alando และอยากจะคุยเรื่องการเข้าซื้อกิจการของเขาไม่ถึง 3 เดือนด้วยซ้ำที่
อืม
eBay ติดต่อมาเข้าซื้อ Alando
อืม
ในเยอรมันขายได้ 43 ล้านเหรียญ 1,400 ล้านบาท ณ เวลานั้น คือมันน่าทึ่งมากนะสำหรับสตาร์ทอัพที่อายุยังไม่ถึง100วันอ่ะ ก็หลังจากนั้นประมาณปีนึงเขาก็ทำงานที่ eBay หลังจากนั้นก็ออกมาทำธุรกิจของตัวเอง พอสำเร็จในครั้งแรกเนี่ยเริ่มมีเงินในมือเนาะ บางคนก็พูดนะว่ามันแบบอุ๊ยน่าอายจังคุณไม่ใช่แบบเจ้าแรก คือแบบไปก๊อปเข้ามาอะไรเงี้ยเป็นการหาเงินง่ายๆแบบไปขโมยไอเดียคนอื่นมา แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าในเวลาเดียวกันนั้นมีหลายสิบเว็บไซต์เลยที่เปิดที่ทำเหมือน eBay แต่ไม่มีใคร successful เท่า Alando เพราะฉะนั้น eBay จะบอกว่า Alando ไม่ดีก็คงไม่ถูก แต่ว่า eBay เห็น potential แล้วว่าไอ้นี่มันโต โตเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ดีกว่า take เลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ซื้อไป ก็กลายเป็นสูตรสำเร็จของสามพี่น้อง Samwer เนาะ คือหลังจากออกมาจาก eBay ปุ๊บ พวกเขาก็สร้างบริษัทใหม่บริษัทหนึ่งชื่อว่า Jamba ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการแก่ลูกค้าโดยการโหลดลิงโทนสมัยนั้นยังมีแบบโนเกีย3310อะไรพวกนี้ใช่ป่ะน้องมี
อืมอืม
พวกที่แบบโหลดลิงโทนโหลดเกมแบบลงเพลงบนมือถืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นรูปแบบของบริษัทที่ชื่อว่า VeriSign จากอเมริกา 4 ปีต่อมา Jamba ถูกซื้อด้วยเงิน 273 ล้านเหรียญประมาณ 9,000 ล้านบาท ปี 2005 อันนี้ปี 2000 เนาะเริ่มมีบริษัทหนึ่งอีก 4 ปีต่อมาถูกซื้อไปละซื้อไปเสร็จปุ๊บปี 2005อ่ะเริ่มใหม่ทำโซเชียลมีเดียชื่อว่า StudiVZ น้องหมีชื่อว่ามัน copy มาจากใครสมุดรายชื่อของนักเรียน
มัน จริงๆก็คล้าย Facebook กันเนาะ
ใช่ มันเลย มันเป็นอันเดียวกันเลย
เออ
มันเป็น Facebook แล้วก็หลังจากนั้นก็ขายให้นักลงทุนอีกแห่งหนึ่งไปด้วยเงินประมาณ100ล้านเหรียญประมาณ 3,200 ล้านบาท คือ pattern เนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเนาะตอนนี้สามพี่น้องก็รู้แล้วว่าความเชี่ยวชาญของเขาอะครับคือ execution คือการลงมือทำปั้นธุรกิจให้เกิดขึ้น ไม่ว่าไอเดียจะเป็นการก๊อปมาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยปี 2007 พี่น้องก็เลยสร้าง incubator ของตัวเองขึ้นมา ก็คือเป็นบริษัทบ่มเพาะธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเองขึ้นมาชื่อว่า Rocket Internet ที่นำเอาโมเดลของธุรกิจที่กำลังดำเนินได้ดีในอเมริกา
<chuckles>
โดยเฉพาะในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยแล้วนำเอาไอเดียเหล่านี้มาพัฒนาหรือลงทุนในสตาร์ทอัพต่อในตลาดที่ยังไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง หรือเจ้าใหญ่ที่ครองตลาดนั่นเอง Rocket Internet ก็มีชื่อไม่เป็นทางการว่านะ Clone Factory เนาะก็คง ซึ่งก็เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่า เขาก็ทำแบบนั้นจริงๆนะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ Zalando Copy มาจาก Zappos นะครับ My Video Copy จาก YouTube Frasers Copy มาจาก Twitter Daily Deal Copy มาจาก Groupon Lazada Copy จาก Amazon เนาะ eDarling Copy มาจาก eHarmony Delivery Hero ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Food Panda เนาะก็ Copy มาจาก Uber Bill Pay ก็มาจาก PayPal เนี่ยครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าธุรกิจ successful ก็คงไม่ถูกนะ มันมีบางอย่างชื่อ มันมีบางตัวอย่างที่แบบเขาไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันอย่างเช่นว่า Wimdu ซึ่งเป็นตัว copy ของ Airbnb พวกเขาทำในปี 2011 ซึ่งพยายามก็คือสูตรสำเร็จของเขาอะครับพยายามสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บพยายามขยาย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 ให้มันแบบเตะตาบริษัทที่ทำแล้วก็ถูกซื้อไปใช่ปะแต่ว่า Airbnb อ่ะเขาเหมือนรู้แก้วอะครับสามพี่น้องคนนี้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำอ่ะมันเหมือนว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขายเท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า Airbnb อ่ะอยู่เฉยๆอะครับไม่ต้องทำอะไรอ่ะคือพวกเขาไม่ได้แบบจะไปต่ออยู่แล้วอ่ะคือคนที่ทำขึ้นมาเพื่อ execution เพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขายต่อถูกปะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจนั้นเป็นจริงเป็นจังอ่ะต้องมีเข้าใจไหม
อืม
พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขายต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Airbnb ต้องทำอย่างเดียวก็คือรอรอรอสักพักหนึ่งเขาก็เลิกทำเอง <laughs> ก็คือแบบจบคือแบบไม่มีใครทำต่อเพราะว่าไม่มีคนซื้อไม่มีคนซื้อแล้วก็อะไรนะบริษัทก็เจ๊งไป Wimdu ก็เจ๊งไปก็ยอมยกธงเนาะแล้วก็ปิดตัว copy คือบอกว่า Rocket Internet ได้ช่วยทำให้ธุรกิจกว่า200แห่งสร้างนะครับสร้างธุรกิจกว่า200แห่งให้กลายเป็นบริษัทชั้นนำของโลกได้เนาะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างที่เยอะตอนนี้มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เนาะก็คือแบบเป็น incubator ไปละแล้วก็หลายๆคนก็ถกเถียงกันระหว่างสิ่งที่พวกเขาทำว่าเฮ้ยสรุปว่ามันโอเคหรือไม่โอเคหรือว่าอะไรเงี้ยครับคือมันเป็น controversy มากเลยนะที่จะแบบว่าทั้ง3คนเป็นสตาร์ทอัพหรือเปล่าก็ใช่หรือว่าทั้ง3คนแค่เอา copy ไอเดียของคนอื่นแล้วก็พอดีมีเงินก็เลยแบบทำให้มันสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็พูดยากเนาะอย่าง Facebook เองก็ไม่ใช่เจ้าแรกของโซเชียลมีเดียถูกปะ Grab หรือว่า Alibaba หรือว่า Line อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เจ้าแรกของธุรกิจอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ที่อื่นเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ copy ไอเดียของคนอื่นมาแต่ว่ามันก็อาจจะดูไม่ได้โจ่งแจ้งหรือว่าแบบไม่ได้ดู copy แบบจริงจังอะไรขนาดนี้เป็น factory เลยอะก๊อปแล้วขายก๊อปแล้วขายอะไรเงี้ยมากขนาดนี้อะไรประมาณนั้นนี่คือเรื่องราวของเขาเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องไป first mover ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนแรกของตลาดโอลิเวอร์เนาะพี่น้องคนหนึ่งพูดกับ Wired นิตยสาร Wired นะเขาให้สัมภาษณ์ว่าความได้เปรียบของผมไม่เคยเป็นเพราะว่าผมเป็นคนแรกไม่ใช่เลยข้อได้เปรียบของผมคือเราสร้างได้เร็วและก็ดีกว่าคนอื่นๆในหลายๆครั้งเราเป็นบริษัทผู้สร้างเราไม่ใช่นวัตกรคนอื่นอาจจะเป็นสถาปนิกออกแบบเราคือคนที่ลงมือก่อสร้างให้มันเป็นรูปเป็นร่างคือถ้าจะบอกว่าเขาลอกเลียนไอเดียคนอื่นมาก็คงจริงแต่ว่าถ้าจะบอกว่าพวกเขาไม่ทำอะไรเลยก็คงไม่ถูกซะทีเดียว
นั่นนะคะก็มีตัวอย่างแหมพูดถึงแล้วแบบสมัยก่อนก็ต้องพูดถึงประเทศ
<laughs>
ง่ายๆประเทศจีนเนาะทีนี้เราก็มาพบกับตัวก๊อปจากเยอรมนีซึ่งจริงๆมันก็น่าสนใจนะประเด็นที่พี่โสพลถามมันง่ายมากเลยคือการทำ business เนี่ยถ้าคนเรียน business มานะคะมันจะต้องมีเรียนจริยธรรมทางธุรกิจจะไม่มีเรียนเรื่อง ethics นะ
ผมไม่เคยเรียนก็เลยไม่แน่ใจ
สาม <laughs> มันต้องมาตั้งคำถามเหมือนกันนะถึงแต่ว่าโอเคคือเขาก็ทำจนกระทั่งอยู่รอดเนาะโดยไม่ถูกฟ้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะนี้ก็ถือว่า
อืม
ตามกฎหมายเนี่ยไม่ผิดนะแต่ตามจริยธรรมและความถูกต้องเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้เอาพูดตรงๆนะคะไม่รู้จะพูดว่าใครควรจะตัดสินแต่ว่า
อืม
จริงๆ Rocket Internet เนี่ยหรือ Food Panda จริงๆเข้าเมืองไทยมานานแล้วเนาะแล้วแต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่แข่งแบบนี้นะแต่ก่อนราคาแพง
อืม
Food Panda แล้วก็จะมีแค่ร้านแบบ High End เท่านั้นนะโอเคจะเรียก High End ก็อาจจะนั่นไปแต่ว่าเป็นร้านที่แบบคนที่จะสั่ง Food Panda ในสมัยก่อนนู้นนะคือคนชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยแล้วพอในการต่อมาเนี่ยพอ
อืม
Grab มาเนี่ยเราเห็นเลยนะว่าเขาปรับตัวเร็วอันนี้เป็นข้อดีมากเลยนะของสามพี่น้องนี่ขอบคุณมากพอ Grab มาโอ้โห Food Panda นี่พูดจริงนะในบางพื้นที่นี่กินนะคะเพราะว่าแบบค่าส่งอะไรเงี้ยมันถูกนะคะก็ไม่รู้ว่าไรเดอร์ประท้วงไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงเนาะแต่มันก็ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง ethics มันก็เป็นเรื่องนึงจริยธรรมเป็นเรื่องนึงเนาะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันทำได้ยังไงคือเราไม่ใช่เบอร์หนึ่งอะเราไม่ได้เป็นคนมาก่อนแต่เราก็สามารถเกาะเข้าไปนะอยู่รอดแล้วเก่งมากนะที่พี่เล่านะสามพี่น้องนี้ใช่ปะทำสามธุรกิจแล้วมันสามารถก่อตั้งขึ้นเป็นสิ่งนี้ได้นะถึงแม้จะเป็นชื่อที่ฉาวโฉ่คือในวงการเขาก็รู้กันหมดว่าเนี่ยก๊อปมาอะไรอย่างงี้เนาะแม้ทั้ง Airbnb ยังรู้แกวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคือมีแต่คนบอกว่าของปลอมเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะตำนานอยู่ตลอดไปแต่ว่าปัจจุบันไอ้
อืม อืม
Rocket Internet ก็มันก็ยังอยู่ไง
อยู่มานานแล้วเลยแล้วก็แบบก็เติบโตนะคือเขาก็เก่งอ่ะอาจจะบอกว่าเขาไม่เก่งก็คงไม่ใช่เขาก็เก่งอ่ะเก่งในทางของเขาด้วยมั้งอย่างที่เขาบอกอะเขาไม่ใช่นวัตกรอ่ะเขาเป็นคนสร้างอ่ะเออเขาเป็นคนที่แบบบิวเป็นอ่ะ
ก็แปลว่า execution เก่ง การปรับตัวนี่เร็วอันนี้เห็นชัดเลย
อืม
Food Panda ปรับตัวเร็วจริงๆนะแต่ในกรณีที่เราเคยเห็นในประเทศไทยก่อน แต่อันอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นแอปที่ชื่อไม่ได้คุ้นเนาะ แต่ Delivery Hero เนี่ยคุ้น คือเราคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่เขาทำให้ดังสุดเนี่ยก็คือ Food Panda เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็น Delivery Hero ของประเทศอื่นๆนะคะ มันพูดง่ายๆนะ หลายคนอาจจะว่าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่สิ่งที่น่าสนใจนะ นักปรัชญาคนหนึ่งก็จะพูดว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วเราคิดว่าโอ้โหมันเป็นแบบ originality มันเป็นความคิดไอเดีย ไม่จริงหรอก คือคุณน่ะ
<laughs>
ต่างได้เขาเรียกว่าคุณก็มีอินฟลูเอนเซอร์คุณอาจจะมีได้รับอิทธิพลมาจากใคร
เออ มาจากสักคนหนึ่งใช่ไหมเออ
โดยที่ไม่รู้ตัว ใช่ แบบทางตรงทางอ้อม เช่นครูสอนเรามาอย่างนี้ อ่านหนังสือเล่มนั้นนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาบอกอย่าไปป่วยการอะไรใช่บอกตัวเองเป็นคนแรกหรือไปว่าคนอื่นก๊อปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณได้มาจนทุกวันเนี้ยถูกไหมพี่เราหลอมรวมถูกแบบไปเรียนหนังสือหรือถ้าโฮมสคูลพ่อแม่เราก็สอนเราคือสุดท้ายมันจะต้องมาจากการหลอมรวมดังเนี้ยตื่นขึ้นมาสมมติ2
จริง
ขวบปิ้ง อะไรแบบเนี้ย
ตรัสรู้ขึ้นมาทันทีใช่ไหมเอ้ยอยากทำอันนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ ทุกอย่างเกิดจากการหลอมรวมนะคะแล้วก็มาจากสักที่หนึ่งดังนั้นก็มันก็มีทั้งหลายเชิงอ่ะให้ท่านผู้ฟังกันแล้วกันไปตัดสินใจเองเราก็มีกล้ามิอาจหาญที่จะฟันธงนะจ๊ะแต่ว่าถ้าส่วนตัวถามว่าจะซื้อหุ้นนะ
<laughs> อืม
<laughs> ของ Internet Rocket ไหมเราก็จะไม่ซื้อพูดตรงจะซื้อก็ต้องซื้อเบอร์หนึ่งนี่นะคะ
อืม ต้องซื้อมาหนึ่งต้องเป็นเจ้าแรกของตลาดต้องเป็นเจ้าหนึ่งในตลาดใช่ไหม
ฝากไว้
number one
ต้องเป็นใช่ต้องเป็นเจ้าหนึ่งของตลาดนะคะ
โอ้ยพูดถึงเดี๋ยวก่อนขออัปเดตอันนี้เลยว่าแบบว่าต่อไป
ประมาณนี้
Grab ก็อาจจะถูกเทคโดยเซ็นทรัลปะอันนี้คือเห็นคร่าวๆเมื่อเช้า
เบาๆ 4,500 ล้าน Grab นี่
4,500 ล้านใช่ไหม
มันมีมูลค่าเป็นแสนล้านก็ไม่มีอะไรมากเขาก็ปฏิเสธข่าวแล้วนี่ว่าแบบไม่ได้มีการฮุบเพราะว่าจริง
Grab เมืองไทย ไม่จริงใช่ไหมสรุปว่าไม่จริงปะ
ก็คือมีการติดต่อเจรจาจริงแต่ว่าข่าวลือที่ว่าแบบซื้อไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะจริงๆมูลค่าเขาเยอะกว่านั้นมากถ้าจะ
ผมว่าเขาซื้อแค่ในตลาดเมืองไทยนี่เป็นเจ้าของแค่ในตลาดเมืองไทย
ใช่ใช่ ไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะมูลค่าเยอะมากค่ะ
ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ใช่4,500 ล้านนี่น้อยไปสำหรับทั้งหมด
น้อยมากเนาะโอ้โหช่วงนี้เซ็นทรัลมาแรงนะเราเสียใจนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงมันคือ CPN CRC เพราะจริงๆเซ็นทรัลนี่หุ้นในเครือเขาเยอะนะหลายตัว
ใช่ใช่
ปรากฏว่าจะไปซื้อ Selfridges ที่อยู่ในระหว่างการเจรจา 185,000 ล้าน
ใช่
Selfridges ห้างในลอนดอนอันนี้ทุกท่านติดตามนะเพราะว่าใครเคยไป Selfridges โอ้โหเดินเข้าไปห้างหรูอยู่สบายนะคะมีทุกอย่างโอ้โหเนาะ
ใช่ใช่ผมเคยไปอยู่แล้วก็ผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบซื้อ Selfridges เลยเหรือวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแม่งแบบ
เนาะ เออ จริง
โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหคือแต่ปีนี้นะมันเป็นปีที่เราเห็นเทคโอเวอร์เยอะมากตรงนี้เราเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยการเทคโอเวอร์มันเกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะ SCB ซื้อไอ้ Bitkub หรือว่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยที่แบบช่วงที่ผ่านมานี่คือแบบเทคโอเวอร์กันแบบสนุกสนานเหมือนซื้อขนมกิน
นะคะแหมพูดแล้วก็รู้สึกว่าหุ้นหลายตัวน่าซื้อมากเลยท่านแต่ช้าก่อนเราไม่ได้มีคำใบรับรองหรือคำแนะนำนะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนปรึกษาก่อนนะจ๊ะแล้วก็ไม่ว่าจะทั้งคริปโตทั้งหุ้นนะคะขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยเอาเป็นว่าตามคำหมอนิเวศเลยค่ะถ้า10ปีเริ่มรอดคุณโอเคแล้วเพราะมันจะมีสักไซเคิลนึงแต่ว่าอย่าลืมนะตั้งแต่2008เรายังไม่เจอ
<laughs>
dip แรงๆไม่เหมือน2015ตลาดจีนอย่างนั้นเบาๆนะคะเดี๋ยวเจอรอบหน้าถ้าคุณรอดรอบถัดไปเนี่ยนะถ้าคุณรอดเราไปกันต่อ
อืม
นะทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากเลยที่อยู่กันจนจบรายการนะจ๊ะและก็เราจะต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะสำหรับวันนี้ทั้งน้องหมีและพี่โสพลไปละค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ